เจอเห็ดผึ้งข้าวหมู่หนึ่งครับทุกคน
ดอกกำลังสวยเลยค่ะ
โอ้มีแต่ดอกสวยๆสวยมากเลยครับ อันนี้ขาวๆ
อ้วน อ้วนเตะดูดิ
โอ้ไม่เห็นครับ
บ่าวไทยเตะค่ะ
โอ้ยเสียดายครับ
บ่าวไทยเตะเห็ดดอกสวยทิ้ง
มาครับทุกคน
ผึ้งข้าวขาลายค่ะทุกคน
ดอกสวยมากเลยครับ ดอกใหญ่มาก
ได้แต่ดอกแบบนี้เนาะ
ใช่ มาครับ ทุกคนอุ้ยดอกสวยมาก
อุ้ยขาพึ่งบานค่ะเห็ดผึ้งข้าวใหญ่
ขายาวมากครับอ้วนไหนวางบนมือหน่อย
วางไม่พอ
โอ้โหทุกคนดูดิ
มือสาวเปียเล็กมาก
มาครับ
ทุกคน ขาใหญ่มากดูค่ะ
โอ้โหดูขาดิทุกคน
โอ้ย
สวยมาก มาครับ ดอกใหญ่มากครับทุกคน โอ้ดูดิ สมบูรณ์มากเลยเนาะ
สมบูรณ์มากเลยค่ะดูมือกับสาวมือสาวเปีย
ดอกใหญ่มากเลยครับ มาครับ
ทุกคนดูค่ะเห็ดผึ้งข้าวใหญ่ค่ะ
ดอกตูมมันเนาะโอ้ดูดอกตะกำปั้นเลยครับ
เกือบเท่ากำปั้น ดูค่ะ
นี่ดอกเล็กมันนะครับทุกคน
ถ้าใหญ่จะใหญ่กว่านี้ค่ะ
โอ้เราเห็นเขาเขี่ยเนาะ
เลยเลยเดินดูค่ะ
เลย เดี๋ยวจะลองดูเลยครับว่ามีอีกหรือเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็ทาง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มาหาเห็ดกันนะครับ ในวันที่สามครับเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม พิกัดวันนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็กเหมือนเดิมครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญญฤทธิ์จังหวัดอุบลราชธานีครับผม หลังจากหายห่างหายไปหลายวันเลยครับน่าจะสี่ห้าวันได้ครับผมไม่ได้ลงคลิป วันนี้ก็มาหาเลาะ หาเห็ดที่ป่าเดิมครับผม ก็มาหาอยู่ทุกวันนะครับมาเลาะหาเห็ดอยู่ทุกวันแต่มันไม่มีครับ เลยไม่มีคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันครับผม ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสครับ เห็นมีคนได้เห็ดครับก็เลย ลองมาดูครับอีกวันหนึ่งว่าจะเป็นยังไง เผื่อหมานกับเขาครับ วันนี้ก็มากับสาวเปียเหมือนเดิมครับผม เอาล่ะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดอะไรบ้าง จะได้หรือไม่ได้ก็ต้องรอรับชมกันนะครับ ไปกันเลยครับ
เห็ดผึ้งข้าวขาขนค่ะทุกคน
เห็ดผึ้งข้าวขาคนครับ อุ้ยหลังยังไม่ได้ลงคลิปนานเนาะ วันนี้จะได้ลงแล้วมั้ง อุ้ยดอก
ดอกสวยมากเลยค่ะ
ดอกสวยมากเลยครับ
สามดอกแรกของเราค่ะ
สามดอกแรกของวันครับ ไหนดูหน่อย มาครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ เจอแล้วครับทุกคน อุ้ยดอกใหญ่เนาะ
ดอกบานค่ะอุ้ยเห็ดผึ้ง
อุ้ยสวยมากเลยครับ
เห็ดผึ้งตับเต่าค่ะ
เห็ดผึ้งอีจันครับผมหรือเห็ดผึ้งตับเต่า มาครับ
โอ้โห เอาหนึ่ง
ทุกคนดูดิ สวยมาก
ลูกเล็กค่ะ
ลูกๆครับลูกๆมัน
เหมือนตุ๊กตาเลย ขาใหญ่มากค่ะ
เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อครับทุกคน อุ้ยล้มเลยสาวเปีย
เปิดเบ็ดไม้ค่ะ ขาสั้นเนาะ สวยมากเลยค่ะ
อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดผึ้งข้าวค่ะ
เห็ดผึ้งข้าวเนาะ ไอ้ดอกใหญ่ๆนี่คือเห็ดผึ้งอีจันหรือเห็ดผึ้งตับเต่านะครับ
ใช่ค่ะ
ดอกสวยเนาะมันโดนฝนเมื่อวาน
ดอก ดอกผึ้งบานค่ะ
มาครับ เจออีกดอกหนึ่งแล้วครับ เห็ดผึ้งข้าวขาขนเนาะ
ใช่ค่ะ เห็ดผึ้งข้าว
อุ้ยดอกมันสวยมากเลยครับ
ดอกผึ้ง กำลังพอดีกินเลยค่ะ
ดอกกำลังกินเลยเนาะ
พอดีกินค่ะ แกงอร่อยมากเลยนะคะ หอมหวานค่ะ
เจอแล้วครับสองดอกครับผม
ดอกสวยมากเลยค่ะ
ขาใหญ่เนาะ
ดอกงามเลย
ขาใหญ่มากเลยครับ
โดนแมลงกินค่ะ
ไหนดูในตะกร้าหน่อย เริ่มได้แน่นะครับวันนี้น่าจะได้ลงคลิปอยู่ครับหลังจากไม่ได้ลงมาห้าหกวัน มาครับ เจอดอกเล็กมาหนึ่งแล้วครับ
สวยมากเลยค่ะ
โดนโดนฝน
โดนฝนค่ะ
ขาใหญ่มากครับทุกคน
โหสวยมากเลยค่ะ
เห็ดผึ้งขมิ้นครับ
ดอกเล็กนิดนึงค่ะ
ดอกสวยมากเลยครับ เจอเห็ดผึ้งข้าวหมู่หนึ่งครับทุกคน
ดอกกำลังสวยเลยค่ะ
โอ้มีแต่ดอกสวยๆ สวยมากเลยครับ อันนี้ขาวๆ
อ้วน อ้วนเตะดูดิ
โอ้ไม่เห็นครับ
บ่าวไทยเตะค่ะ
โอ้ยเสียดายครับ
บ่าวไทยเตะเห็ดดอกสวยทิ้ง
มาครับทุกคน อีกดอกหนึ่งครับ
โอ้ ดอกสวยมากเลยค่ะ
โอ้ขาใหญ่มากเลย ดอกเหมือนตุ๊กตาเลยเนาะ
ดอกเล็กค่ะ เห็ดผึ้งข้าวค่ะ อีกดอกนึงค่ะ อือหือ ดอกกำลังสวยค่ะพอดีกินเลยดอกแบบเนี้ย ดอกเล็กมากเลยค่ะ
ดอกสวยมากเลยเนาะ
แบบนี้ไม่ต้องไม่ต้องตัดไม่ต้องผ่าครึ่งเลย แกงทั้งดอกอร่อยมากเลยนั่นแหละ
หวานไหม
หวาน
ขายาวมากเลยเนาะ
ขาใหญ่มากเลยค่ะ ดอกแบบ ตุปุติปิมาก
ดอกตุ๊กตาเลยครับ
อือหือ
ขายาวมาก
อีกดอกนึงค่ะ
นอนอยู่ใต้ใบตองเลยครับ อัปเดตตะกร้ากันครับ พอได้แกงหนึ่งแล้วครับทุกคน
ได้แกงถ้วยหนึ่งนะ
มาหากันต่อครับ เห็ดแดงครับ ดอกแรกเลย
มีมีลูกเล็กด้วย
ขาใหญ่มาก
ทุกคนดูค่ะเห็ดผึ้งข้าวใหญ่ค่ะ
ดอกตูมมันเนาะโอ้ดูดอกตะกำปั้นเลยครับ
เกือบเท่ากำปั้น ดูค่ะ
นี่ดอกเล็กมันนะครับทุกคน
ถ้าใหญ่จะใหญ่กว่านี้ค่ะ
โอ้เราเห็นเขาเขี่ยเนาะ เลย
เลยเลยเดินดูค่ะ
เดี๋ยวจะลองดูเลยครับว่ามีอีกหรือเปล่า มาครับ เห็ด
เห็ดผึ้งขมิ้นใหญ่ค่ะทุกคน
โอ้มันแก่แล้วเนาะ
แก่แล้วค่ะ
ทำไมไม่มีใครมาเห็นมันเนาะ
แต่เอาได้อยู่เราจะปาดเอาตรงนี้ออกเนาะ มันโดนฝนด้วยแหละค่ะ ถ้าไม่โดนฝนก็เอาได้อยู่
ทั้งฝนทั้งแมลงเนาะ มาครับ
ผึ้งข้าวขาลายค่ะทุกคน
ดอกสวยมากเลยครับ ดอกใหญ่มาก
ได้แต่ดอกแบบนี้เนาะ
ใช่ มาครับ เห็ดผึ้งข้าวใหญ่แล้วครับ ดอกเล็กมันเนาะ
ค่ะ
โอ้ดูดอกมันเลยทุกคน
อือหือสวยมากเลยค่ะ
อ้วนไหนจัดขาแล้วใส่ในมือหน่อย ให้พี่น้องได้ดูว่าดอกใหญ่ขนาดไหน ดูดิทุกคน อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ส้มๆ
ออกด้วยกัน
ออกด้วยกันเลย
ออกด้วยกันกับเห็ดยิ้มแหละโอ้ย ยิ่งกลัวดอกหัก อีกดอกนึงค่ะ ดูยังมีเชื้ออยู่นะคะเนี่ย
อุ้ยสวยมากเลยอ้วนดูดิ ทุกคนครับสวยมากเลย
ดูค่ะ
มาครับ ดูในตะกร้ากัน ตะกร้าอยู่ไหนอ้วน อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายใหม่ครับ ตะกร้าอยู่ไกลครับ มาครับ เห็ดผึ้งข้าวครับ
น้องโดนฝนค่ะ
มันโดนฝนเนาะ
แต่เอาได้อยู่ค่ะ
เห็ดแดงครับ โดนแมลงกินเนาะ
ค่ะ
ขาใหญ่มากครับ มาครับ เจอสารพัดเห็ดเลยครับทุกคนวันนี้ เห็ด
เห็ดบูดขอนค่ะ
เจอเห็ดเปิดขอนด้วยครับ
พอดีซุปค่ะแบบนี้ เอาไปรวมกับตัวอยู่บ้าน เห็ด เห็ดกระด้าง เห็ดหลังเขียว
มาครับ เห็ดผึ้งข้าวครับ ผึ้งข้าวเนาะ
เห็ดผึ้งข้าวขาขนค่ะ ดอกเล็กค่ะ ดูค่ะยังเป็นลูกอยู่เลย
โอ้มันเป็นจีจีอยู่เลยเนาะ
เขาขีเขาเหยียบค่ะ
เรื่องเขาเหยียบครับ มันหล่นเนาะ
โดนเขาเหยียบค่ะ
เอาไว้ไม่ได้แล้วครับ นี่ครับ
ไม่โตแล้วนะคะ ถ้า
ยังเป็นจีจีอยู่เลยครับ
ถ้าโดนเหยียบ
เป็นจีจีเล็กๆอยู่เลยครับทุกคน ไว้มาดูใหม่ครับ ดอกสวยมากเลยครับ เห็ดแดงครับ
แดงเล็กค่ะ
ทุกคนครับพกมากเลยเจอเห็ดผึ้งหน้าห่อครับ นี่ดอกเล็กๆมันครับ เอาไว้ก่อนทุกคน นี่ดอกใหญ่มัน
เห็ดผึ้งหน้าหอหรือว่าเห็ดผึ้งซ่านนะคะ
เห็ดผึ้งหน้าห่อหรือว่าอีกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเห็ดผึ้งชาติครับ แล้วแต่บ้านไหนเรียกยังไงครับ
ขากวงแล้วค่ะ
ดอกยังสวยอยู่นะครับทุกคน
ดอกสวยอยู่ค่ะได้อยู่
มาครับ ดอกบานจะสวยเนาะ ดอก
ค่ะอู้ดอกแข็งมากเลยนะคะ
ดอกบานแข็งครับ
สวยมากเลยค่ะ
ทุกคนนี่ได้แกงหม้อใหญ่แล้วครับ
พอได้แกงค่ะ
มาครับ ทุกคน อู้ยดอกสวยมาก
อุ้ยขาพึ่งบานค่ะ เห็ดผึ้งข้าวใหญ่
ขายาวมากครับอ้วนไหนวางบนมือหน่อย
วางไม่พอ
โอ้โหทุกคนดูดิ
มือสาวเปียเล็กมาก
มาครับ
ทุกคน ขาใหญ่มากดูค่ะ
โอ้โหดูขาดิทุกคน
โอ้ย
สวยมาก มาครับ
ดอกสวยมากค่ะ
ดอกเล็กเหมือนตุ๊กตาเลยครับ มีดอกใหญ่ด้วยครับ โอ้ยขาใหญ่มากเลยอ้วน
อ่อนมากดอกอ่อนมาก
สวยมากเลยครับ เจออีกสองดอกครับ
เห็ดผึ้งขมค่ะ
ดอกสวยมากเลยเนาะ
โดนเหยียบค่ะ สวยมากค่ะ
มาครับ ทุกคนครับดูดิ ไข่กบไข่อึ่งครับ เยอะมาก ระหว่างเดินหาเห็ดครับ เจอ ดอกใหญ่มากครับทุกคน โอ้ดูดิ สมบูรณ์มากเลยเนาะ
สมบูรณ์มากเลยค่ะ ดูมือกับสาวมือสาวเปีย
ดอกใหญ่มากเลยครับ มาครับ สวัสดีครับ เอาละครับ ตอนนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูผลงานวันนี้ครับทุกคน
วันนี้ก็ได้เห็ดผึ้งรวมๆค่ะ เห็ดผึ้งข้าวเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
เนาะ ได้เห็ดผึ้งรวมๆครับวันนี้ ได้เห็ดแดงสองสามดอกเนาะ
ใช่ค่ะ เห็ดแดง
ส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้งข้าวเนาะ
ใช่ค่ะ เห็ดผึ้งข้าวขาขุนค่ะ
นี่ครับ มีแต่ดอกสวยๆนะครับ ทุกคนวันนี้ ถือว่าหมานอยู่ครับ
ได้ดอกผึ้งตะกร้าอยู่ค่ะ แต่ว่ามันดอกเล็กเนาะ
ใช่ แต่มีแต่ดอกสมบูรณ์สมบูรณ์ครับ ดอกนี้ดอกใหญ่มาก เหมือนเห็ดผึ้งขมิ้นเนาะ แต่เป็นเห็ดผึ้งข้าว
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดผึ้งข้าวแหละครับ เยอะมาก ได้แต่ดอกสวยๆครับ วันนี้ ถือว่าหมานอยู่ครับ หลังจากไม่ได้มาหลายวันเลยครับ
เป็นสัญญาณที่ดีเนาะ
พรุ่งนี้พวกผมก็คงได้มาหาเห็ดต่อครับ
ว่าเห็ดอาจจะ
หลังจากห่างหายไปนานไม่ได้ลงคลิปมาสี่ห้าวันเลยครับ มารอทุกวันอยู่เนาะ
ค่ะ
แต่ไม่มีเหตุครับ เมื่อวานก็มาฝนตก
เปียกฝนเลยค่ะเมื่อวานไม่ได้เห็ดค่ะ
เมื่อวานมาเปียกฝนเฉยๆครับ ไม่ได้ได้เห็ดเลย เอาล่ะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลาพ่อแม่พี่น้องไปด้วยบรรยากาศที่ป่าแล้วนะครับ สวยมากครับทุกคน ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับ บ่าวไทยกับสาวเปียก็ต้องกลับบ้านแล้วครับ หิวข้าวแล้วด้วยเนาะ
ค่ะ
เอาล่ะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ่าวไทยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากผลงานด้วยนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนติดตามด้วยนะครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ต้องขอตัวลาไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ